สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ กลับมาพบกันกับ ต้นว่านต้นหนึ่งที่ยังมีปัญหากันอยู่ คือมีคอมเมนต์เข้ามาถามว่า ถามในคลิปที่เรามีรูปว่านพัดบกต้นนี้เนาะแล้วก็ถามเราว่าปลูกได้ทั้งบนบกและในน้ำใช่ไหม ก็ทำให้เราจำเป็นต้องทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ต้นไม้ที่ถูกเรียกว่าพัดโบกอ่ะจะใช้เรียกไม้อย่างน้อยสามชนิดที่เราจะใช้คำว่าอย่างน้อยเนี่ยเพราะว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่า ในประเทศเนี้ยเอา ชื่อคำว่าพัดโบกมาตั้งชื่อต้นไม้อะไรอ่ะคือเราไม่รู้ทั้งหมดแต่ที่เรารู้อ่ะณตอนเนี้ยมีอยู่สามชนิด ชนิดที่หนึ่งและเป็นชนิดเดียวที่เป็นว่านก็คือต้นนี้นะคะ เรียกว่า ว่านพัดโบกซึ่ง ตอนนี้ใน ตลาดไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยจะเอามาเรียกว่า ว่านเสน่ห์จันทอง ทำไมว่านพัดโบกถึงกลายเป็นเสน่ห์จันทองก็เพราะว่าความที่ว่านเสน่ห์จันทร์อ่ะช่วงที่ผ่านมาได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะฉะนั้นคนก็พยายามที่จะหาเสน่ห์จันทร์ต่างๆนะคะ เอามานำเสนอ แล้วก็เลยไปไปมามา เสน่ห์จันทองถึงได้เกิดด้วยประการฉนี้แต่จริงๆเสน่ห์จันทองเนี่ยเห็นมีเข้ามาในตลาดอยู่พักนึงละและเราเองอ่ะขนาด เล่นว่านมานานเนาะเราก็ยังเผลอซื้อต้นนี้มาในนามของเสน่ห์จันทองด้วยความที่เราก็ ยังไม่เคยได้เก็บต้นเสน่ห์จันทองแล้วก็เลยยังไม่แม่นเกี่ยวกับไม้ต้นนี้พอเอามาแล้วมี สมาชิกในกลุ่มว่านที่อยู่ใน เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งบอกว่าต้นนี้แท้จริงแล้วคือต้นพัดโบกแล้วก็ร้องอ๋อแล้วก็อยากเอามือเข่งหัวตัวเองเป็นกำลังเพราะว่า ตัวเองอะปลูกพัดโบกว่านพัดโบกมานานมากแล้วเมื่อก่อนก็มีหลายต้นมากนะคะก่อนที่มันจะตายแต่พัดโบกเมื่อก่อนก็จะเป็นสีเขียวเนาะไม่ใช่สีทองแล้วก็ควรจะนึกออกว่าจริงๆไม้ลักษณะแบบนี้มันเป็นพัดโบกแต่ปะนั้นเราก็ยังถูกให้เขาขายมาในนามของเสน่ห์จันทอง จนได้ ทีนี้เสน่ห์จันทอง จริงๆแล้วชื่อเนี้ยมีมาแต่โบราณแต่ลักษณะของเขาอ่ะมีบรรยายเอาไว้ชัดเจนดังนี้ค่ะ อันนี้จริงๆต้องถือว่าเป็นตำราที่ไม่เก่านัก ตีพิมพ์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพราะว่าตำราว่านจริงๆถ้าจะเอาถึงต้นทางเลยมันจะต้องเป็นปีพศสองพันสี่ร้อย กว่าๆแต่อันนี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แต่ก็ถือว่าใช้ได้ก็คือถือว่ามีความเก่าในระดับหนึ่งเท่ากับว่ามันไม่ได้เพิ่งตั้งชื่อใหม่เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ร้อยแปดว่านมหัศจรรย์เล่มสองของท่านสอเปลี่ยนสีนะคะ แต่จริงๆคำบรรยายเรื่องของว่านเสน่ห์จันทองอ่ะมีมาในตั้งแต่ตำราโบราณแต่เราไม่มีเวลาค้นเราเลยขออ้างเองจากตำราเล่มนี้ละกันซึ่งก็แน่นอนว่าลักษณะการบรรยายลักษณะจะไม่ต่างจากตำราโบราณแต่อย่างใดนะคะ ลักษณะของว่านเสน่ห์จันทองบรรยายเอาไว้ว่าหัวคล้ายหัวแห้วหมูแต่ไม่มีความขรุขระเหมือนหัวแห้วหมู เปลือกหุ้มหัวมีสีแดงเรื่อๆกลมเรียว ใบเหมือนใบแห้วหมูใครรู้จักหญ้าแห้วหมูบ้าง แต่เล็กและเป็นฝอยกว่าขึ้นเป็นกระจุกเป็นกอกอดอกออกเป็นก้านยาวสูงพ้นลำต้น เป็นดอกมีเกสรเหลืองนวลอ่อนๆที่ส่วนปลาย สรรพคุณปลูกไว้ในบ้านเรือนร้านค้า บริษัทห้างร้านต่างๆเป็นสิริมงคลเมตตามหานิยมดีนัก หัวหรือดอกนำมาบดให้ละเอียด ผสมสีผึ้งทาปากเป็นเสน่ห์เมตตาแก่ผู้พบเห็นและเป็นเสน่ห์ในทางค้าขายได้ดีนัก เวลาจะใช้ให้ใช้คาถากำกับทุกครั้งด้วยนะเมตตาโมกรุณาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะอินดูใครเห็นหน้ากู เมมตาสีติ น่าจะเป็นเมตตาสีติเนาะพระศิวาจะมหาเถโร น่าจะเป็นพระศิวลีจะมหาเถโร ลาภะลาพังเวทนานังน้ำเมตตานะให้สวดให้ได้ร้อยแปดจบ เสียก่อนสีพึ่งเวลาใช้จะขลังดีนักแล คือว่านเสน่ห์จันทองอ่ะมีถูกบรรยายมาตั้งแต่โบราณแล้ว แต่เป็นจนถึงปัจจุบันนะในวงการว่าน ก็เราว่าก็คงจะรู้สึกตรงกันว่ายังไม่มีใครเจอเสน่ห์จันทองต้นจริง หรืออาจจะมีคนที่มีแต่ว่าไม่ได้เผยแพร่ออกมาให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะ ถ้าจากคำบรรยายของลักษณะของว่านเสน่ห์จันทองจากหนังสือเล่มนี้หรือจากตำราที่เก่ากว่านี้มันจะต้องมาจบที่ต้นไม้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นไม้ที่ใบเป็นฝอยๆเหมือนกับ หญ้าแห้วหมูเนาะแล้วก็มีหัวหัวเหมือนพวก หญ้าแห้วหมูเนี่ยแหละคือมีหัวใต้ดิน เพราะฉะนั้น ในเมื่อตำราโบราณหรือตำราเก่าๆมีระบุไว้อย่างชัดเจนว่าว่านเสน่ห์จันทองเป็นไม้ที่มีลักษณะประมาณนี้มันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะหลุดออกมากลายเป็นไม้หน้าตาประมาณนี้ นะคะ อันนี้จบเรื่องว่านเสน่ห์จันทองนะเดี๋ยวรายละเอียดเราจะ เอาลงเป็นภาพนิ่งเอาไว้ในคลิปเพื่อให้กด สต็อป เพื่อที่จะอ่านรายละเอียดหรือพิจารณารูปภาพกัน อ่ะและทีนี้ในเมื่อต้นเนี้ยมันไม่ใช่เสน่ห์จันทองแน่ๆอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้ตรงกับคำบรรยายของตำราเก่าตำราโบราณแต่อย่างใดเลย แล้วมันจะเป็นว่านอะไรได้ คือว่านพัดโบกอะในตำราเก่าๆกว่านี้ ยังไม่ปรากฏ การพูดถึงแต่มาปรากฏครั้งแรกในตำราเล่มนี้ ก็เล่มเดิมเนี่ยแหละค่ะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ยแหละ ตำราร้อยแปดว่านมหัศจรรย์เล่มสองของท่านสอเปลี่ยนสีเนี่ยแหละ ได้บรรยายเอาไว้ว่า ว่านพัดโบกหรือโพลังกา ลักษณะ ต้นและหัวคล้ายกับว่านเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ก้านใบมีสีแดงเรื่อๆใบกลมรี ปลายมน หงายหน้ามีลักษณะ เหมือนพัดโบก หรือจับก้านโบกเป็นพัด ดอกออกเป็นดอกออกจากต้นเหมือนว่านเสน่ห์จันทร์ทั้งหลาย คือตุมๆคล้ายดอกจำปีก่อนบานขอบใบมีสีเหลืองๆว่านต้นนี้หายากเอาการ และถ้าจะหาซื้อราคาสูงเอาการอยู่ <laughs> คือในสมัยนั้นแสดงว่าราคาสูงเพราะว่าจริงๆว่านตัวเนี้ย หายากพอสมควรเลยนะคะแต่ว่า มันจะมีข้อแตกมันจะมีข้อแตกต่างนิดนึงอยู่ตรงที่ว่า ว่านพัดโบกเมื่อก่อนอ่ะเขาจะเป็นสีเขียว เพราะฉะนั้นก็คือ ที่ในตำราพูดถึงว่าหายากเอาการอยู่เนี่ยก็คือใบสีเขียวนะคะแต่ในปัจจุบันอ่ะจะเป็นพัดโบกสีทอง ซึ่งก็หาได้ง่ายกว่านะคะและราคาก็ อยู่ในเรทพอจับต้องได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้ ราคาของต้นไม้ พวกเนี้ยเริ่มเริ่มลงมาบ้างบ้างแล้วนะคะก็ เป็นช่วงเวลาดีๆที่ใครอยากเก็บ ต้นไม้ต้นไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้เก่าหรือไม้ใหม่อ่ะเนี่ยเป็นช่วงเวลานาทีทองที่จะเก็บสะสมเลย เพื่อจะขยายหรือเก็บไว้เป็น คอลเลกชันสะสมของคนที่มีใจรักต้นไม้นะคะ แต่ถ้าเป็นเนี่ยพัดบกในสมัยเมื่อก่อนน่ะใบจะเป็นสีเขียวซึ่งต้นนี้หายากมากจริงๆเราอะเคยมีแล้วแบบปลูกเขาในที่ร่มจัดเกินไปแล้วเขาตายอะเสียดายมากอ่ะเรามาดูสรรพคุณกันนิดนึง สรรพคุณเป็นว่านเม เป็นว่านมหามงคลสูงส่งพร้อมด้วยเมตตามหานิยม ว่านต้นนี้หากท่านได้ไปปลูกเลี้ยงไว้เหมือนได้ลาภอย่างมหาศาลจะนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่บ้านเรือนของท่าน หากท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ท่านอธิษฐานเอาเมื่อรดน้ำว่านให้เสกน้ำที่จะรดด้วยคาถาพุทธคุณ ย่อ ถอยหน้าถอยหลังสามจบคือนะโมพุทธยะยะธาพุทโมนะ เมื่อท่านทำการสิ่งใด ได้สำเร็จตามคำอธิษฐานแล้วท่านต้องใส่บาตรพระจำนวนเจ็ดรูปและนำน้ำล้างขันไปรดต้นว่าน แล้วบอกให้ทราบความที่ท่านได้สมปรารถนาแล้วเออน่าสนุกเนาะ วิธีปลูกให้นำดินร่วนปนกับผงอิฐดินเผาทุบให้แหลก ละเอียดตากน้ำค้างไว้หนึ่งคืนเมื่อปลูกให้ทุบอิฐหักรองก้นกระถางกันน้ำขังแล้วนำทรายหยาบใส่ลงไปให้มิดอิฐหักนำดินที่ผสมแล้วกลบหน่อ และหัวว่านที่แยกมาจากต้นเดิมให้มิด หัวให้หน่อพ้น ให้หน่อโผล่หรือต้นรดน้ำให้ว่าคาถาดังนี้อิติปิโสภควาถึงภควาติก่อนรดจึงจะถูกวิธีทำไมเขาจะต้องเอาอิฐทุบอิฐหักไปรองก้นกระถางเพราะเขาต้องการความโปร่งของดินที่ช่วยในการระบายน้ำไม่ต่างจากเสน่ห์จันทร์ต้นอื่นเลยนั่นหมายความว่า ไม้ต้นนี้ ปลูกในน้ำไม่ได้นะคะ ข้อสรุปก็คือไม้ต้นนี้คือ ว่านพัดโบกปลูกในน้ำไม่ได้เป็นไม้บก ที่ต้องปลูกด้วยวิธีการเดียวกับเสน่ห์จันทร์คือไม่ให้น้ำขังรดน้ำแค่พอ ชื้นไม่ถึงกับแฉะ นะคะ แต่อันนี้เราอยู่ในบริเวณที่ ค่อนข้างชื้นเพราะเราชอบ <laughs> แต่ว่าก็ต้องก็ต้องทำการระบายน้ำให้ดีๆเลยนะคะ วัดกนกลายไทยซะหน่อย ใบกำลังสวยเลยอ่ะเอ้ย อ่ะ แล้วทีนี้ ยังมีพัดโบกชนิดไหนอีก พัดโบกอีกชนิดหนึ่งที่เป็นไม้ประดับที่เป็นลักษณะเหมือนกับพัดโบกชาวชาววังอ่ะ ถ้าใครดูหนังจากจากวงวงอ่ะอันนั้นอันนั้นเรามีคลิป ที่ถ่ายทำไปแล้วเดี๋ยวเราจะ แนบลิงก์เอาไว้ด้านบนนะคะแล้วก็มาดูต้นพัดโบกเจ้าปัญหาอีกต้นหนึ่ง ที่จะเป็นที่ถกเถียงกัน ก็คือพัดโบกต้นนี้ นะคะ พัดโบกต้นนี้เป็นไม้น้ำเป็นไม้ประดับที่ไม่ใช่ว่าน มีขายในท้องตลาดมานานมากแล้วคือเราเห็นมาตั้งแต่เป็นสิบสิบปีละ นะคะ ชื่อต้นพัดโบกหรือพัดโบกน้ำหรือพัดโบกริ้วทองซึ่งในช่วงหลังมีการเอาต้นนี้มาขายเป็นต้นเสน่ห์จันทร์ นะคะด้วยความที่เขามีหน้าตาของใบที่คล้ายกับเสน่ห์จันทร์เพราะฉะนั้นคอมเมนต์ที่ถามมาว่าเลี้ยงในบก เลี้ยงบนบกหรือในน้ำได้ทั้งสองอย่างใช่ไหมคือต้นนี้ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นไม้น้ำนะคะ แต่ด้วยความที่ จะเอามาให้มันกลายเป็นเสน่ห์จันทร์ก็เลยจำเป็นต้องเอาเขาขึ้นบก ซึ่งเขาก็สามารถอยู่บนบกได้ นะคะ ดูหน้าตาของเขา ใบอ่ะจะมีลักษณะกลมนะคะ ส่วนเนี้ยเรียกว่าหูใบ หูใบอ่ะมีความคล้ายหรือมีความเหมือนกับเสน่ห์จันทร์มาก เพราะว่าเขาก็เป็นไม้กลุ่มเดียวกันน่ะ เป็นกลุ่ม กลุ่มเดียวกันกับเสน่ห์จันทร์นะคะ แล้วก็สะดือลึก นะคะ ระหว่างหูใบก็มีความชิด แล้วเวลาที่ได้รับแสงเยอะๆ เขาก็จะมีริ้วๆสีทอง ซึ่ง ก็สวยมากนะคะ ใครที่จะเล่นไม้ประดับตัวนี้ ก็เล่นได้เลย เป็นไม้ที่ราคายังถูกมากๆนะคะ แต่ให้หาเขาในนามพัดโบกนะ ถ้าคุณไปซื้อเขาในนามเสน่ห์จันทร์เนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะขายคุณในราคาเท่าไหร่ ให้ให้ไปตามร้านค้าแล้วดูไปในกลุ่มที่เขาทำเป็นไม้น้ำเลย รับรองได้ว่าถูกทุกเจ้า นะคะ ราคาต่ำร้อยอ่ะ ก่อนนี้เราซื้อมาในราคาเจ็ดสิบบาท คือเราเคยถ่ายคลิปไปก่อนหน้านั้น เราบอกว่าเราจะไม่เล่นไม้ต้นนี้ที่เราไม่เล่นเพราะว่าเรากลัวว่าถึงวันหนึ่งมันจะไปสับสนกับเสน่ห์จันทร์ที่เรามีอยู่ เพราะว่า บางทีมันก็มันก็มีมีความคล้ายกับเขาเหมือนกันนะเนาะ เรากลัวเรา เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วมันจะไปหลงไปสับสนกัน เราเลยพยายามที่จะไม่เก็บไม้ต้นนี้ แต่พอเห็นมันมีปัญหาเยอะมาก เราก็เลยว่า อ่ะ เอามาถ่ายคลิปให้ดูสักต้นหนึ่งนะคะ สรุปแล้วไม้ต้นนี้เรียกว่าต้นพัดโบก หรือพัดโบกน้ำ หรือพัดโบกริ้วทอง แต่เป็นไม้ประดับไม้น้ำที่ไม่ใช่ว่าน นะคะ แต่อาศัยชื่อเป็นมงคล เขาเรียกว่ามงคลนาม สามารถปลูก เพื่อที่จะให้มี มงคลนามอ่ะเนาะ ก็ให้มันดีตามชื่อ ให้โบกเงินโบกทองโบกความสงบร่มเย็นไหลมาเทมาอะไรก็แล้วแต่จะว่ากันไป แต่เขาไม่ใช่ว่าน เขาเป็น ไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับมงคลนามเนาะ ก็เลยเอามาให้ดู โอ้แต่สวยเนาะเนี่ย อันเนี้ย ใบลีลาดีอะ ถ้าเพื่อนๆสนใจต้นนี้นะคะ ให้มองไปตามร้านขายต้นไม้เลยนะ แล้วก็ เนี่ย พอเห็นกระถางแบบนี้ตั้งเรียงเป็นแถว เราจะรู้เลยว่าเป็นกลุ่มโซนของไม้น้ำเขาอะ แล้วก็ไปถามเขาได้เลยว่ามีต้นพัดโบกไหม ก็เรียกกันมาแต่ดั้งแต่เดิมแล้วแหละว่าต้นเนี้ยคือต้นพัดโบก ก็ ซื้อเลยซื้อเลยนะคะ เอามาประดับบ้านเลือกความสวยงามกอใหญ่กอเล็กตามแต่ความพึงพอใจเลย ถ้าซื้อในนามของพัดโบกราคาถูกมาก ไม่ถึงร้อยหรืออาจจะร้อยต้นๆ คลิปนี้ออกแล้วก็ขึ้นซะ <laughs> โอ้ยแต่เราชอบเนาะ เออชักชอบแล้วแหละ รู้สึกว่าจะต้องเจอแดด แดดแรงๆนะคะ ดูสิ ดูสิ สวยนะ เนาะ อันนี้ยังไม่ออกริ้วเท่าไหร่ เออ ก็สมกับฉายาพัดโบกริ้วทอง นะคะ ใบจะค่อนข้างกลม มีความคล้ายกับไม้กลุ่มเสน่ห์จันทร์แต่ใบจะค่อนข้างกลมนะคะ แล้วก็ปลูกในน้ำ แล้วก็มีลักษณะงอกๆออกมาแบบ ก็ดีเนาะ ทำให้เราเห็น เห็นธรรมชาติของการงอกออกมาของหน่อ ก็เก๋ไปอีกแบบ นะคะ ส่วนว่านพัดโบกทองหรือพัดโบก หรือว่านพัดโบกเนี่ย เราจะเห็นว่าหูใบของเขาเนี่ย จะไม่โค้งมนออกมานะคะ ก็จะมีความคล้ายเสน่ห์จันทร์ดำอะ ในขณะที่ว่านเสน่ห์จันทร์ส่วนใหญ่อะ หูของใบเห็นไหมคะ มันจะโค้งออกมา จะโค้งออกมา แต่อันเนี้ย เหมือนพัดโบราณน่ะ แทนที่เขาจะโค้งออกมา เขากลับ ถ้าไม่ตรงเนี่ย ก็จะพุ่งออกไป นะคะ หูใบก็จะ ลดไล่มาอย่างนี้ ในขณะที่เสน่ห์จันทร์ดำ จะหูใบจะค่อนข้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเส้นตรง นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ให้เราทราบว่า พัดโบก นะที่เรารู้ตอนนี้มีการเรียกพืชสามชนิด ชนิดที่หนึ่งคือต้นเนี้ย เรียกว่าว่านพัดโบก แต่ถ้าเป็นต้นดั้งเดิมจริงๆจะเป็นพัดโบกใบเขียว แต่ปัจจุบันในท้องตลาด จะมีว่านพัดโบกทองนะคะ แต่ลักษณะเหมือนกันเปียบ แต่พัดโบกทองดูจะหาง่ายกว่า แล้วก็ปลูกเลี้ยงง่ายกว่า สอง พัดโบกน้ำ หรือต้นพัดโบก หรือต้นพัดโบกริ้วทอง ต้นนี้เป็นไม้ประดับที่ไม่ใช่ว่าน ไม่ได้มีอยู่ในตำราว่าน และพัดโบกอีกต้นหนึ่งเราจะแนบลิงก์ให้ เพราะเราเคยถ่ายคลิปไปแล้ว และเมื่อไหร่ที่ มีใครบอกว่าเสน่ห์จันทอง อันนี้คือว่านเสน่ห์จันทองก็ให้รู้เลยว่าเสน่ห์จันทองหน้าตาต้องเป็นแบบนี้ ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ นะคะ คือซื้อต้นเนี้ยถึงพลาดจากการเป็นเสน่ห์จันทอง แต่ก็ไม่พลาดจากความเป็นว่าน เพราะเขาก็ถึงเขาไม่ใช่เสน่ห์จันทอง แต่เขาก็คือว่านพัดโบกนะคะ ก็ มี ความเชื่อที่ เกี่ยวกับมงคลเมตตาค้าขายอย่างเอกอุเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเสียใจถึงถูกซื้อมาในชื่อที่ไม่ถูกต้อง แต่ ฤทธิ์หรือความเชื่อของเขา ก็โอเคมากๆนะคะ เพียงแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือ เราได้รู้ชื่อที่ถูกต้องก็จะยิ่งดีไปกันใหญ่ คือเรื่องชื่อนั้นสำคัญชะไหน ก็แล้วแต่คนซีเรียสมากซีเรียสน้อยอะเนาะ แต่ก็ เล่าสู่กันฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรา มีปัญหามีข้อข้องใจอะไรก็ถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ หรือมีข้อแนะนำ ข้อติชมแบบเบาๆนะ อย่าถึงขั้นบูลลี่กัน ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างใต้คลิปนี้ แล้วเราก็จะพยายามตอบคำถามและปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ